เราชอบไปไหว้ศาลเพื่อนคือหมายว่าถ้าเกิดไปต่างจังหวัดหรือแปลกที่หรือแม้กระทั่งที่บ้านเราก็จะสวดบทอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อืม อะไรนะอิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะอ๋อ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทอ๋อนี่ไหว้ศาลพระพระภูมิ
ขมามิหังให้ท่านทราบว่าเอ้ยเรามาขออาศัยขอพักเงี้ยเราแต่ถ้าเกิดเป็นทำงานเราก็จะบอกว่ากราบไหว้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่ที่เนี่ย
อ๋อ
ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเราและทีมงานชื่ออะไรจะมาทำอะไรแล้วก็ ถ้ามีสิ่งใดที่เราและทีมงานล่วงเกินทั้งกายวาจาใจก็ต้องขอขมาและขอให้ท่านเนี่ยเป็นกำลังใจขอให้เราทำงานสำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสบายใจเราไม่ได้มาบุกรุกที่ของใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุกครั้งเพื่อนจะทำอย่างนี้
แล้วก็เวลาไปไปต่างจังหวัดนะเพื่อนที่เราไปด้วยกันเนี่ยเราก็จะสวดมนต์บอกว่าแบบวันนี้เราเราพาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่
อืมอืม อ๋อต่างจังหวัดที่บ้านต่างจังหวัดหรือไปไหนก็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 ขอเหรอ
ใช่ใช่แล้ว อีเวนบ้านต่างจังหวัดเราก็เราก็จะบอกว่าวันนี้ลูกมาขอพักอาศัยที่นี่เป็นเวลาสองสองคืนสามคืนมีครอบครัวมีเพื่อนๆมาก็ขอให้หลับฝันดีให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
รับรื่น แต่ต่างจังหวัดก็จะแบบเราก็จะไว้มือเปล่าหรือว่าจะมีพวงมาลัย
ใช่ใช่เพื่อนจะจะก็จะไหว้ด้วยจิตจิตอันบริสุทธิ์ของเรานี่แหละแล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเกิดลูกเราแบบเด็กๆไม่รู้ไปเหยียบอะไรเงี้ยก็ก็กราบขอขมาแทนแทนทุกคนด้วยขอให้ขอให้ท่านคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนี
อ๋อ มีหน้าเล่ามีหน้าเล่า
้ จริงๆเราเนี่ยมาที่นี่ตั้งแต่เด็กเลยเพื่อนแต่ก่อนเป็นโรงแรมฮิลตันคือที่บ้านเนี่ยจะจัด่งานบ่อยมากแล้วก็จะใช้เอ่อ
ใช ไอ้ปังใน เลิศอือหือ
catering service ของปาร์คนายเลิศเพื่อนแล้วก็มีโอกาสได้มางานที่ท่านผู้หญิงเลอศักดิ์จัดบ่อยๆโดยเฉพาะคุณพ่อจะชอบอาหารคือห่อหมกข้าวห่อหมกปลา
อือหือ อืมอืมอืมอม
คือก็เสิร์ฟด้วยกันนะ
อ๋อเหรอ
เป็นห่อหมกข้าวทานกับห่อหมกปลา
ห่อหมกข้าวนี่มันคืออะไรอืม
คือมันเป็นข้าวแล้วก็เหมือนกับเอาไปอบกับ เครื่องเทศอะเพื่อนเราเอาไปอบแล้วก็ทานกับห่อหมก
อืม อืม
แล้วก็มีหมี่น้ำบ้านปักแล้วความเก๋ของที่นี่คือมีความร่มรื่นมีต้นไม้งามเสมอเลยเพื่อน
ใช่ต้นไม้เขาใหญ่มากอ่ะ เพราะท่านผู้หญิงรักต้นไม้มาก
เดี๋ยวจะต้องไป ดื่มคือเป็นคนชอบทานชาเย็นมาก
อืม
ครั้งหนึ่งอ่ะเป็นของโปรดมากที่แบบ can't resist เลยนะเพื่อน นี่คือแบบ
original
ของโปรดเลยอ่ะเพื่อนชาไทยเย็น
เพื่อนเคยมาร้านนี้ไหม
ดังไปทั่วโลก เอาจริงไม่เคยยังไม่เคยมา
เราเราเคยมาตอนตอนเช้าเช้าเพิ่งแบบเพิ่งปาร์ตี้เสร็จอะไรเงี้ย
คงเป็นอย่างนั้นไม่งั้นคงไม่ตื่นคือต้องเรียกว่าติดดีกว่าชาเย็นเนี่ยเป็นมากคือตอนท้องน้องพบเพื่อน
อืม อืม
ต้องทานทุกวัน
ทุกวัน
ทุกครั้งแล้วก็ไปขออนุญาตหมอ หมอก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นให้ทานวันละแก้วแล้วก็ทานแล้วอย่างเงี้ยวันละแก้วน้องพบออกมาก็คือ
อืม กินชาเย็นเลย
ชอบในสิ่งนี้
จริงป่ะ มันไม่มีคาเฟอีนเหรอ
คือทานชาเป็น ทานชาเป็นทุกชนิดแล้วก็เออตอนหลังก็ให้ทานน้อยๆแล้วน้องก็ชอบเห็นแม่ทานเราก็เลยต้องหยุดตอนหลังก็เลยแบบว่าทานในโอกาสสำคัญเท่านั้นแล้วก็ลดลดลงมาเหลือแค่ชาอาจจะไอซ์ทีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
อืมมีคาเฟอีน เออ
วันนี้เรามีนัดกับน้องเล็กดูนะวันนี้จะใส่ส้นสูงหรือเปล่านะ
อ่า ไม่มีทางส้นเตี้ย
นัดมาเจ้าของที่เจ้าที่
เจ้าที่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 
ใช่นัดนัดเจ้าของที่มาคุยนิดนึงเพราะว่าเขาเปิดร้านใหม่เพื่อนซึ่งเรายังไม่เคยเห็นในเมืองไทยนะที่เป็น
เราแอบรู้ใช
คาเวียร์คาเฟ่เราจะเห็นตาม
่
airport เมืองนอก
เออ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 
สนามบินที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมี caviar house
โอเค
มันจะขายพวก smoked salmon แล้วก็มีคาเวียร์ซึ่งมันเป็น
อืม
มันเป็นของที่ไม่ได้ผ่านครัวร้อนอ่ะแต่มันจะแบบว่าเป็นการประกอบระหว่างคาเวียร์แล้วก็มีเครื่องเคียงแต่เราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆว่าไอ้คาเวียร์หรือแซลมอนเนี่ยมันแบ่งเป็นตระกูลยังไงแต่รู้ว่าเคย
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม อ๋อไม่รู้
แต่เราว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปที่รัสเซีย
เออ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 
รู้ว่ามันมีต้นตระกูลอยู่ที่นั่นเยอะมากคือตื่นเช้ามา breakfast นี่คือแบบ
เขาเป็นคาเวียร์หมดเลย
เหมือนคาเวียร์เป็นของถูกเลยเพื่อน
อืม
อะไรที่มีคาเวียร์มันจะ pricey มากคือมันจะแพงแค่นิดเดียวก็แพงแล้วเดี๋ยววันนี้ให้น้องเขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามันน่ะ
อืม เออเออเออ
คืออะไรอยากรู้นะคุณผู้ชมอ่ะ
เพราะเราก็เราเราก็แบบไม่ค่อย จริงๆแล้วแบบว่าก็ไม่ได้เป็น big fan นะก็คือแบบว่า
เพื่อนชอบไหม
มีก็กินอ่ะมีก็กิน
เออดีว่ะ
ถ้าไม่มีก็เฉยๆแต่ก็แบบแล้วแต่คนนะ
เรื่องไปเยอะ คือแต่ว่าคุณผู้ชมมีหลายๆท่านที่ดู vlog เราอยู่เนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าคาเวียร์มันทานยังไงมันมี
อื ม
ต้องดูยังไงมันราคาเท่าไหร่แล้วทำอะไรถึงอร่อยเนี่ยวันนี้วันนี้
อืม
คนที่รู้จริงจะมาเล่าให้เราฟัง
ต้องกินยังไงด้วยเนาะ
อ้าวชีวิตใส่ส้นสูงเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนน้องเล็ก
ไม่ ใส่ส้นเตี้ยเหรออ๋อนี่ไงส้นสูงถือตามมานะ
ใส่ส้นเตี้ย เอาต้องคุณตามมา
ถือตามมา
ใช่ใช่นะแอบดูแอบดูสิคะแอบดูนะแอบดูเร็ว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 แอบเมาแอบเมาน้องเล็ก
<laughs> แอบดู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 นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงส้นสูงถือตามมา
ถ่ายเลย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  นี่คือเมาอะเมามาตั้งแต่มุมนู้น
กำลังเมาส์กำลังเมาส์
ฮัลโห
แล้ว
กำลังเมาส์ฮัลโห
นี่
ล
นี่
ลด
ไม่นี่
ี
ฮัลโหล
นี่คือนี่คือเมาส์น้องตั้งแต่น้องเดินมาพร้อมรองเท้าแตะแครี่
เมื่อกี้เราเมาส์กันไว้ก่อนปูพรมไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ว่าน้องเล็กสามารถเดินแล้วไม่ใช่เดินแค่มาหาพี่นะคะสามารถเดินอยู่ในสวนของน
เดินทั้งวัน
อ๋อเพราะเดินพรวนดินค่ะ
าง
คือส้นสูงเนี่
พวด
<laughs> จิมจิม
ย คือส้นสูงเนี่ย คือเดิมคุณยายว่ามาแล้วแต่ก่อน ว่าแบบทำไมทำไมต้องใส่ส้นสูงเดินทำให้เป็นรูในหญ้า
อ๋อ อ๋อ
เล็กก็เลยแบบว่าเล็กช่วยคุณยายพรวน
เดินพรวนดิ
ควรดี
ดินค่ะ
แล้วเราจะบอกว่าน้องอ่ะคือทุกครั้งที่เจออ่ะก็คือนี่
<laughs> เป๊ะ
ผมเป๊ะหุ่นเป๊ะ
ถ้าเกิดเล็กไม่แต่งหน้าทำผมเนี่ย เล็กจะทำงานไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ดีไม่ทางไม่ดีมันประกอบไปมัน
เล็กจะทำงานไม่ค่อยรู้เรื่อง
เรามีความอึสอยู่ข้างใน
คือคือมันมันหน้ามาก็คือเสียงมาแล้วก็ตาก็มา
ตาต้องมาขนตาต้องมาต้องพุ่ง
ทุกอย่างเบาทุกอย่างเบาหมด
<laughs>
แล้วไม่วันนั้นน้องเล็กพี่เอบอกว่าชอบความวิงวิง
brush
อ๋อใช
แต่ชี บอกว่า
brush brush
่
ชี
on
ใช่ผสม
ตำ
ทำเ
เอง
เอง
อง
คือเราต้อง
เออ
blend ให้มันเข้ากับเราแบบผิวเผลหน้าเนอร์
แต่นั่นนั่นคือคุณต้องมี skill มากในการที่ทำแบบคุณเล็กได้
<laughs>
แต่หัวไม่แต่คือนางนี่นี่นี่เพื่อนจับไปเนี่ยตัวเล็กจริงแต่ว่า firm หมดนะ
firm เป็นกล้ามเนื้อ
คือไม่ใช่อยากไม่ได้อยาก
เล็กเพิ่งไม่
นี่เป็นกล้าม
รู้เรื่องคาเวียร์อย่างเดียวนะ
คือ เอาจริงๆ
เป็นกล้าม
อยากรู้เรื่อง
คือเล็กอ่ะเพิ่งไปวัดไขมันมาไข
เป็นกล้ามเนื้อทั้งหมด
เออ
มันน้อยมากเปอร์เซ็นต์ไขมันในตัว
ตายแล้วของพี่มีแต่ไขมัน
แล้วกินปกติไหมเล็ก
อ๋อกิน
กินปกติ
คือเล็กด้วยเล็กทำงานที่นี่แล้วก็แบบ
อืม
เด
ธุรกิจธุอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กต้องชิมต้อง
ิน
อืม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 
กินทุกอย่าง เล็กไม่ได้เลือกกิน
อืม
ไม่ได้แบบว่ากินแบบแบบ
อ๋อ
low อะไร
ไม่เขาทำทุก
อ๋อ
fat
อย่างเต็ม
no no
กินปกติ
ที่
no no กิน
เลย
ทำทุกอย่างเต็มที่
ปกติแต่ว่าเล็กออกกำลังกาย
อ๋
หนักหนา
ค่ะ
อ
สาหัส
ใช่
ทุกวันเนาะน้องน้องสามารถโยกน้องสามารถใส่รองเท้าคู่นี้และโยคะ
ทำทุกวัน อ๋อ headstand ได้
headstand ได้
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว
จะโชว์เลยไหมคะ
อ๋ออย่าดีกว่าค่ะเพราะวันนี้ใส่กางเกงในไม่ค่อย
นี่คือคาเวียร์
นี่ค่ะ Caviar Cafe เดี๋ยวเล็ก
ก็คือเหมือนที่เหมือนไอ้คือพี่พี่นพชอบมากมีพี่เพิ่งเล่าให้บ๊อบฟังว่า
ค่ะ
เวลาไปสนามบินหรืออะไรเงี้ยพี่นพจะหายไปนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์
ก็คือนั่งกินเคาน์เตอร์ seafood counter นู่นนี่น่ะ
ใช่ใช่อันนั้นคือ Caviar House ที่มีอยู่ที่เอ่อจะมี
ที่ลอนดอนที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ลอนดอนฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเออ
เนี่ยคือบ้านเล็กอะชอบทานคาเวียร์จริงๆแล้วแล้วคือเล็กไม่เล็กเห็นว่าในเมืองไทยยังไม่มี
อือหือ
ก็เลยก็เลยอยากจะทำอะไรที่เมืองไทยยังไม่มีไม่ได้ไปแข่งกับคนอื่น
อืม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 
อยากจะเสริมมากกว่าว่าอะไรที่เมืองไทยไม่มีก็เลยเนี่ยค่ะเปิดคาเวียร์คาเฟ่นี้ขึ้นมาเปิดได้ประมาณแปดเดือนแล้วอันนี้
อยากจะเสริมในสิ่งที่
ว้าวสวัสดีค่ะนี่
เรามีอยู่ทั้งหมด
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
พนักงานยังชุดสวยมากเลยอะนี่คือเบาแมง
ก็อยากจะให้เขาหรูแล้วเขาก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วย
เดี๋ยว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 เขาขนมีความแบบว่าเป็นทายาท
อ๋อเขา เขาต้อง copper ค่ะ
ทายาทคุณเล็ก
แล้วผมก็ต้องตึงใช่ต้องเป๊ะแล้วเขาก็ต้อง
เป็นแบบนี้
ว้าว
มั่นใจด้วยซึ่งเขาจะมาบอกเลยว่าโอเคอันเนี้ย
อ๋อ
มุกเหรอ
เขามั่นใจในแบบนี้เขาต้องใส่ส้นสูง
อ๋อ นี่คือความความใส่ใจความละเอียดอ่อนจริงๆอ่ะเออเบาแมงนะ
คุณค่ะคุณค่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยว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 อันนี้มีเป็นออสทริช
อ๋อก็นิดนึงก็ไม่อยากให้จับแล้วก็แบบ
เออ รู้สึกว่า
ไม่สบาย
โอ
เออโธ
มือ
้ย
่
แหมน้องพี่
อ๋อสิใส่ไปสามตัว
ก็คาเวียร์เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิด เป็นของดีจริงๆเนี่ยค่ะ <laughs> ของดีจริง
อืม
อ่า
ๆ จะเอ่อ มีอายุประมาณ แปด ปีขึ้นไปแล้วกว่าเราจะ harvest ได้ขึ้นอยู่กับ
โอ้ อืม
อุณหภูมิของน้ำการดูแลเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นมันเป็นวาล์วไม่ได้แล้วอันนี้คือฟาร์มใช่ไหมคะเพราะวาล์วนี่ก็คือแบบมันมันผิดกฎหมายไปหมดแล้ว
อืม อ๋อ อืม
อืม
อันนี้เขาก็เป็นฟาร์มคาเวียร์ซึ่งเรา import มาจากเยอรมันแต่ว่าฟาร์มเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า อยู่ที่เมืองจีน
อ๋อเหร
อ๋อแต่
ใช่เพราะเมือง
อ
ว่าพันมาจากเยอรมัน
จีนเนี่ย ใช่ค่ะเป็นสเตอร์เจนเป็นสเตอร์เจนคาเวียร์เลยเป็นปลาชนิด
อืม
ที่
ดีที่สุด
คลอดลูกออกมาเป็นคาเวียร์เนี่ย <laughs> เป็นไข่ปลาคาเวียร์คือปลาจากบักจากสเตอร์เจน
ที่ถูกต้องคือ sturgeon
ใช่แล้วค่ะ
Sturgeon
ซึ่งน้ำแล้วก็อุณหภูมิที่เมืองจีนเนี่ยเขาได้มาตรฐานมาก
ได้
ปลาตัวนั้นด้วย
คือต้องแปดปี up ถึงจะดี
แปด ปี up คือเบลูก้าเนี่ย เบลูก้าคือ top top เลยเนี่ยค่ะ ก็จะ สิบห้า ปี up
อ
สิบห้าปีหมายถึงว่าอยู่ในตัว
ืม
อยู่ในท้อง สิบห้า ปีอะ
จริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้จริง
ใช่ สิบห้า ปีนี่คือแบบ
ทำไมมันอยู่นาน
ที่สุดแล้วก็คือจะจะท้องแก่ mature
แล้วมันได้เยอะไหมน้องหนึ่งท้องหนึ่งอะ
ไข่เนี่ย creamy
เอาเหรอ
ไข่จะ creamy ขึ้น
mature creamy
ใช่
อ๋อคือคือคือ
ใหญ่ด้วยไหมคะ
texture
คือมัน rich มันจะ
แล้ว มันจะ rich มันถึงแพงไงคะเพราะว่า
อ๋อ
long
มัน
I
มัน long
term
see
long term investment
term มันต้องดูแล มันต้องดูแลและ facility ต้องดีต้องได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เล็ก
อืม
distribute เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ก็ paperwork โอ้โห มหาศาลมากแต่เข้าใจ
อืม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 
ทำอะไรเองเนี่ยทำอะไร
แหละว่าทำไมคนไม่ค่อยทำ
ทำไมคนไม่ค่อยทำนะ
เอง เออ
ใช่เพราะมันมันมหาศาลมาก
เออ
มันต้องไปการประมงด้วย มันต้องไปโอ้โห
ต่าง
นี่ทำเองจริงๆอ่ะ
อยงอยอะไรเต็มไปหมดเลย
ๆทำเอง
เพราะฉะนั้นคือ
เออ
proud มากค่ะที่ได้ผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็อยากจะให้ของดีจริงๆ ในราคาที่จับต้องได้ อันนี้ขอต้องพูดเลยว่าจับต้องได้เพราะเรา
อืมอืมอืม
import เข้ามาเอง คืออยากจะให้คนมา experience ของดีในราคาที่จับต้องได้ค่ะ
เอ๊ะแล้วแปดปีเรียกว่าอะไรลูกแปดปีเนี่ยเราเรียกอะไรนะ
แปดปีอันนี้ของเล็กคือไฮบริดเชฟเนี่ยชอบใช้ไฮบริดเพราะราคาที่ดี แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปผสมผสานกับอาหาร
อืม
ก็โอเคเลย
อื่นๆเนี่ยมันก็โอเค
อ่า
อ๋อ โอเค
เพราะว่าการที่เราเอาคาเวียร์ไปผสมกับอาหารเนี่ย มันต้อง complement กัน มัน overwhelm กัน
อืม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 
มันมัน
เออมันต้อง
อืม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 
ตีกันไม่ได้
infuse enhance
อืม
ใช่ใช่ต้อง enhance
ได้เออ
อ๋อโอเค
แล้วคาเวียร์ที่ดีเนี่ยค่ะ หรืออาหารที่อร่อยเนี่ย ที่มีคาเวียร์เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย ไม่ควรจะมีใช้อาหารกลิ่นแรง
เค็มขึ้นมา
แล้วคาเวียร์ไม่ไม่ควรทานกับ red wine
อ่า
อ๋อ I see
เพราะมันจะตีกัน
ต้องแชมเปญ
มันแรง
ควรจะแชมเปญ ควรจะวอดก้
วอดก้า
เออใช่ใช่
า ไวน์ขาวยังโอเค
อ๋อเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวน้องเล็ก
แต่ปกติแต่ปกติ
ชิมมาชิมมาชิมมา
เอาชิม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 
ปกติเล็กอะจ้วงกินในกระปุกเลยเล็กไม่
โอ้
<laughs> ที่คาเวียร์คาเฟ่เนี่ย เรามีเชฟสามคน
อ๋อ
ก็
หมุนเวียนกันไป
หมุนเวียนกันไป แล้วก็เรามีทั้งหมดเนี่ยแปดที่นั่ง
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะมี bigger party เนี่ย เราไปจัดในห้อง private room ต่างๆ ได้ หรือไม่ก็เอาไปจัดที่บ้านก็ได้ค่ะ เราก็ทำ catering เหมือนกัน เราก็จะยกครัวแล้วก็ให้เชฟ
เพราะ catering ของน้องแต่สมัยไหนคือที่สุดของประเทศ
<laughs> ที่เล็กมาทำจัดเลี้ยงที่เนี่ยค่ะ เล็กก็เอาคนจัดเลี้ยงที่โรงแรมแต่ก่อน
เก่าแก่น้อย
อืม
เนี่ย
มาทำไม่แล้วแล้วอร่อยนะคนใครที่กำลังแบบว่าหา
ยกทีมมาทั้งทีมเลย
service คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาจะเน้นโควิดจัดงานที่บ้
จัดที่
จัดจัดที่
านใช่
บ้าน
บ้านเป็น dinner party ที่บ้าน
จะ บอกว่าที่เนี้ยคือ professional ที่สุด
อ๋อ อันนี้นะคะ crab meat salad อันนี้คือไม่อ้วนเลย
อ่า โหอันนี้อะไร
อันนี้คือ cauliflower soup
อันนี้ คือ cauliflower soup คืออาหารที่เนี่ยจะมีหลากหลาย
นี่
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น
อืม
ฝรั่ง
ฝรั่ง แต่ไทยยังไม่มีเพราะไทยมีที่มาเมซองแล
แล้วอ๋อ
้ว เพราะฉะนั้นอาหารที่นี่จะค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วเราเล็กเนี่ยเอ่อ import เข้ามา สี่ ชนิด เบลูก้าเนี่ยจะ taste ค่อนข้างจะแรงที่สุด คาเวียร์ expert ทั้งหลายเนี่ยจะชอบเบลูก้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคาเวียร์
ก็
virgin เพิ่งเริ่ม
อ่า เพิ่งเริ่ม
ก็เลยก็อยากจะแนะนำให้ทานไฮบริด คือไฮบริดเนี่ยค่อนข้างจะทานง่ายเชริงกี้แล้วก็เป็นเอ่อ
ชริงกี้
ออเซียตราน่าจะเคยรู้จักออเซียตรา
เท่าไหร่เนาะ
ไฮบริดเนี่ยเราจะมีกระปุกละ สามสิบ กรัม ทานคนเดียวได้อะ
มาดูซิดูซิอ่า
ทานคนเดียวได้แบบนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้คือสามสิบ
อ
กรัม
อ่าฮะ
ืม
ซึ่งอันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืมอืม
ค่ะ ก็คือเริ่มเริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท
แล้วมีเครื่องเคียงให้ด้วยไหมท่านซื้อ
มีเครื่องเคียงให้ด้วย ถ้าเกิดซื้อกลับบ้านเราก็จะแพ็คให้อย่าง
สวยมาก
สวยง
สวยงาม
สวยมากเดี๋ยวดูนะ
าม
สวยงามเลย เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่ดาวดู
มี blinis ให้เล็กๆเป็นแพนเค้กเล็กๆเออเป็นเขาเรียก blinis
ใช่แล้วก็จะมี blinis ไปให้ มีพวก condiment ต่างๆเครื่องเคียงเนี่ยค่ะ
อืม
เครื่องเคียงของคาเวียร์มีอะไรบ้าง
อืม
มีไข่แดงไข่ขาวต้ม มี
หอม
อืม
เอ่อหอม
อันนี้
sour cream
มี sour cream แล้วก็
sour cream
blinis ค่ะ แล้วก็มะนาวให้ไปด้วยค่ะ
ครบ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย มีทุกอย่างครบ
สองพันแปดร้อย มีทุกอย่างครบค่ะ
เพื่อนพูดเรื่องชุดหน่อยเร็วเพราะอะไรรู้ป่ะ
เนี่ยเพราะเพราะว่า
คนดู ไปดูมาสำรวจมาแล้วเขาชอบเห็นเพื่อนแต่งตัวเฉลยแต่ที่ใส่อะไรอะไรยังไงวะเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบที่สุดเลยค่ะคืออันนี้เพิ่งซื้อที่ Dior ค่ะเพื่อนจำได้มาอันนี้กางเกง Dior ก็คือว่าแต่จริงๆไม่ได้เป็นไม่ว่าจะต้องเป็น Dior นะของใครก็ได้เป็นเอวสูง
อืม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  ที่ไปด้วยกันนะ อืม อืม
คือเราต้องใส่เอวสูงแล้วก็ใส่กางเกงทรงแบบนี้ทรงตรงๆเพราะว่ามันไม่ต้องใส่ส้นสูงมากมันก็สามารถทำให้สวยได้แล้วก็เป็นคนไม่ใส่กางเกงเอวต่ำและและอย่างเงี้ยที่เพื่อนบอกว่าเราชอบซื้อเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนไงเพราะเราใส่
อืม อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เราใส่บ่อยนะคือเหมือนเราใส่เราคนคิดว่าเราใส่ไม่ซ้ำแต่จริงๆเราใส่บ่อยแต่ว่าเราเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ แต่ทรงทรงใกล้ๆกันทรงอาจจะใกล้ๆกัน
วิธีของเสื้อ ใช่แต่ว่ามันมีความสบายไม่สบายแล้วก็ความสูงต่างกัน
อืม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 
บางทีเป็นบานออกจากตรงนี้มันก็เหมาะกับเสื้ออย่างหนึ่งใช่เพื่อนอันนี้ก็
ก็ได้ได้เอฟเฟกต์ต่างกัน
เป็นเอวสูงแล้วก็ พอเราอายุเยอะขึ้นน่ะเราจะชอบใส่รองเท้าที่แบบเป็นส้นส้นส้น ไม่ใช่ส้นแหลมอะเพื่อน
ส้นที่มันแบบว่ามันคงหน่อย
เนี่ยมันจะมีความมันจะมีความ chunky มีความแบบหนานิดนึงแล้วมันจะทำให้เดินสบายอะ
ใหญ่หน่อย มันเดินสบายขึ้น
มากกว่าแหลมแหลมคือแหลมแหลมแล้วเราต้องเกร็งเยอะแล้วมันก็จะปวดหลัง
แหลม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  แหลมแหลมคือมันต้องใช้ไอ้นี่เยอะใช่ไหมนี่คือส้นใหญ่ขึ้นมานิดนึง
แล้วเราก็จะเป็นคนไม่ค่อยใส่รองเท้าดำ
เออทำไม
คือพอรองเท้าดำมันทำให้ดูเรา ตัวสั้นแต่อันเนี้ยมันคือกลืนมันพอมันกลืนอ่ะ
หรือมันดู formal ไป
มันก็เลยแบบ
ดูดูดู
ดูเรามีความสูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อนหมอดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันเป็นให้ใส่รองเท้าวาวๆก็จะดูก็จะดูดี
ให้ดู ผมเห็นก็เสื้อล่ะเสื้อ
เสื้อเนี่ยเนื่องจากเป็นคนหน้ากลมมาเพื่อน
อืมอืมอืม
คอก็ไม่ได้ยาวอ่ะเราอ่ะเคยปรารถนาว่าเราอยากใส่เสื้อคอเต่าสวยๆอะไรเงี้ยแต่เราไม่เป็นคนใส่เสื้อคอปิดไม่ค่อย
อ่า อืมอืมอืม
คือเราจะดูหน้าสั้นคอสั้นเพื่อมัน
อืมอืม
ถ้าเลือกได้ก็คือใส่
ใส่คอเปิด
ใส่คอเปิดเป็นคนไม่ชอบแขนกุดนะเอาจริงๆ
อืม
แต่ชอบความมีอย่างเงี้ย
อะไรนิดนึง
มีวอลลุ่มที่แขนนิดนึงความอะไรอย่างนี้อันนี้ชอบมากบานเท่าที่ต้องการเลยนะคะยิ่งบานยิ่งชอบใหญ่อย่างนี้ก็ได้อะชอบมากชอบมาก
มีลีลา กระเป๋าแล้วกระเป๋าอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนมากินข้าวกลางวันเนี่ยใส่อะไรบ้าง